กับผมนายสมภพสมิตศิริผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 16 ชัยนาท ขอกราบขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยนาทเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 กรณีการก่อวินาศกรรมและอัคคีภัยของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 16 ชัยนาทในวันนี้ ตามที่เกิดสถานการณ์สาธารณภัยขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน มีความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุการณ์ต่างๆและอัคคีภัยสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์ดังกล่าวศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 16 ชัยนาทจึงจัดให้มีการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 ขึ้นเพื่อซักซ้อมและบูรณาการในด้านการให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดสาธารณภัยกรณีการก่อวินาศกรรมและอัคคีภัย ตลอดจนเสริมสร้างความร่วมมือในด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับกลุ่มจังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์การฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดังต่อไปนี้ 1. เพื่อทดสอบแผนการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรกล ยานพาหนะอุปกรณ์ต่างๆรวมทั้งอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยและทรัพยากรของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และเป็นการเสริมสร้างบุคลากรให้มีทักษะมีความชำนาญในการปฏิบัติเมื่อเข้าเผชิญเหตุและระงับเหตุของหน่วยปฏิบัติ และหน่วยสนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันภายในกลุ่มจังหวัด เพื่อเป็นการทดสอบแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด 2. เพื่อซักซ้อมบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบการประสานการปฏิบัติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีความพร้อมรองรับสถานการณ์โดยสามารถขอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อพัฒนาแผนปฏิบัติการฉุกเฉินรับมือกรณีการก่อวินาศกรรมและอัคคีภัยให้สามารถนำไปใช้กับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเมื่อเกิดสถานการณ์จริง 4. เพื่อทดสอบการปฏิบัติของภารกิจตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งระบบสื่อสารการสั่งการและการประสานการปฏิบัติการบริหารทรัพยากรตลอดจนการปฏิบัติงานทางการแพทย์ การเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากพื้นที่ประสบภัยอย่างถูกต้องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีการอำนวยความสะดวกในด้านการจราจร การฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัด เป็นการฝึกซ้อมแผนที่รุนแรงของภัยในระดับ 3 ซึ่งจังหวัดจะต้องขอความร่วมมือช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในจังหวัดใกล้เคียง และหน่วยงานระดับกรมระดับกระทรวง ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือโดยจำลองสถานการณ์การก่อวินาศกรรมและอัคคีภัย ในวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาท ในการฝึกซ้อมครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทที่อำนวยความสะดวกในด้านสถานที่และบุคลากรทุกฝ่ายทำให้การดำเนินโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวมทั้งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยนาทได้กรุณากล่าวเปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 การก่อ วินาศกรรมและอัคคีภัยณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
กับผมรู้สึกเป็นเกียรติครับและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระดับกลุ่มจังหวัดนะครับประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 กรณีการก่อวินาศกรรมและอัคคีภัยในวันนี้ การซ้อมแผนในครั้งนี้ครับถือว่าได้ว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อการเตรียมความพร้อม ในการเผชิญเหตุ ซึ่งต้องอาศัยการประสานงานการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน อย่างเป็นเอกภาพ เพื่อเข้าดำเนินการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรณีฉุกเฉิน และเร่งด่วนเพื่อลดความสูญเสียให้น้อยที่สุด และเป็นการสร้างองค์ความรู้ และการยอมรับในระบบบัญชาการเหตุการณ์ ICS นะครับ Incident Command System ให้แก่บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน จึงมีความสำคัญ และจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในการนำระบบบัญชาการเหตุการณ์ มาใช้ในการบริหารการจัดการภัยในภาวะวิกฤต ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ขับเคลื่อน ให้เกิดการพัฒนาเป็นมาตรฐานระบบบัญชาการของประเทศไทย ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนในการนำไปปรับใช้ต่อไป และตรงกับนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับในการเตรียมความพร้อมบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัด ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 กรณีการก่อวินาศกรรมและอัคคีภัยณบัดนี้
ขณะนี้รถของคนร้ายนะครับได้เข้ามาในวิทยาลัยบรมราชชนนีแล้วนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงานนะครับ ก็ทำการเฉี่ยวชนนะครับเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ
จำนวน2คนนะคะที่บาดเจ็บนะคะเป็นขาหัก1คนแล้วก็แขนหัก1คนนะคะ
นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ติดตามมาอย่างกระชั้นชิดเลยนะครับ มีการใช้อาวุธปืนนะครับยิงเพื่อสกัดเจ้าหน้าที่ นะครับ
แล้วคนร้ายได้ออกไปจากรถและทิ้งรถนะคะไปที่หอพักนักศึกษา ก็มีการรายงานให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยนาทนะคะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องโจรที่ได้เข้ามาในที่วิทยาลัยนะคะ
ครับ ก็เป็นไปตามแผนของทาง วิไลกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการ
ค่ะ
เผชิญเหตุหากมีเหตุการณ์ต่างๆนั้นก็จะเข้าสู่แผนของทางวิไลนะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้คนร้ายก็ได้ควบคุมคนท้องนะคะซึ่งเป็นตัวประกันด้วยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังควบคุมสถานการณ์อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวประกันนั้นจะปลอดภัยขนาดไหนแล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่กำลัง
ขอให้ท่าน
ต่อรองเจรจาอยู่นะครับเนื่องจากว่าขณะนี้คนร้ายก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมานะครับว่า
ปล่อยตัวนักศึกษาที่อยู่ในอาคาร ขอให้ท่านปล่อยตัวนักศึกษาที่อยู่ภายในอาคารมาก่อนนะครับ
จะ ดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของทาง 169ก็ดำเนินการนะครับในการที่นำผู้บาดเจ็บจำนวน2รายนั้นนะครับ
ขอความกรุณานะครับ
เข้าจุดคัดกรองแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะครับเพื่อเป็นขั้นตอนแรกในส่วนของการเผชิญสถานการณ์
ขณะนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
สภ. เมืองชัยนาทนะครับท่านสารวัตรวิรชัย
ได้ ปิดล้อมอาคารที่ท่านยึดไปแล้วนะครับ
นะครับ จะเป็นผู้
แจ้งให้ท่านทราบว่าเพียงที่ได้ยินนี้ผมพันตำรวจโทวีรชัยผาสุขนะครับเป็นสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยนาทได้รับมอบหมายจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท
เข้าเจรจาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ
ให้ มาเจรจา กับ พวกท่านนะครับ การที่ท่าน ก่อเหตุครั้งนี้ไม่ใช่เหตุร้ายแรงอะไรเลยนะครับ เพียงแต่เป็นเหตุเล็กน้อยนะครับท่านยังแก้ไขกลับใจ ขอให้ท่าน ปล่อยตัวประกัน
ขอเส้นทางหลบหนีพวกเรา ขอเฮลิคอปเตอร์ มาให้ถึงแล้ว เอามาเร็วๆไม่งั้นระวังกันตาย
ขอให้ท่านอย่าก่อเหตุกับตัวประกันนะครับ ขณะนี้ ขอให้ท่านอย่า
ในส่วนของอาคารที่1นะครับหรือหอพักชมพูพันทิพย์นั้นนะครับ ก็มีการจุดระเบิดของคนร้ายนะครับ โดยใช้ โทรศัพท์นะครับในการจุดระเบิดนะครับจึงเกิด ควันและก็เปลวเพลิงขึ้นนะครับ ทางวิไลนะครับ ก็ได้แจ้ง
ประสานขอรถดับเพลิงนะคะ ไปยังเทศบาลเมืองชัยนาทและเทศบาลใกล้เคียงเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้นะคะ และแจ้งการไฟฟ้าเพื่อเข้าตรวจสอบตัดกระแสไฟฟ้าภายในวิทยาลัย
ครับซึ่งขณะนี้กำลังเหตุการณ์กำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของเพลิงไหม้ในส่วนของตัวประกันขณะนี้ยังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการเจรจาต่อรองอยู่นะครับ ว่า
ขอให้ท่าน
คนร้ายนั้นต้องการ
ปล่อยตัวนักศึกษาที่อยู่ในอาคาร
วัตถุประสงค์ใดบ้างนะครับ สิ่งใดที่จัดหาได้หรือ
ขอให้ท่านปล่อยตัวนักศึกษาที่อยู่ภายในอาคารทั้งหมดนะครับ
สิ่งใดที่ไม่สามารถจัดหาได้กำลังเจรจาต่อรองอยู่นะครับ
ขอให้ออกกันมานะครับ
ตอนนี้ ได้รับแจ้งว่านะครับมีการค้นพบ นะครับผู้ที่ติดอยู่ บนดาดฟ้าอาคารนะครับ
ค่ะ
จำนวน4รายด้วยกันนะครับ4รายด้วยกัน นะครับครับในการที่จะลงทางสูงนั้นเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องทำการเช็คนะครับ อุปกรณ์นะครับ โดยการเช็คเชือกก่อนนะครับว่าปลอดภัยหรือไม่นะครับ หากจะต้องนำผู้ประสบภัยลงมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการตรวจสอบ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ประสบภัยนะครับ เจ้าหน้าที่ของชุดสถานการณ์วิกฤตนะครับ ก็ทำการตรวจสอบว่าเชือกนั้นมีความแข็งแรงมั่นคง ปลอดภัยหรือไม่นะครับ
ขนาดไหนนะคะค่ะ
ถ้าเกิด เชือกไม่สามารถรับน้ำหนักได้นั้นนะครับก็จะมีเชือกสำรองอยู่ ซึ่งจะต้องให้แน่ใจนะครับว่าเมื่อจะนำผู้ประสบภัยลงมาแล้วจะต้องปลอดภัยนะครับ ในส่วนของการเจรจาตัวประกันนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีเสียงปืนเป็นระยะระยะนะครับ
ใช่ค่ะ
คนร้ายก็ต่อรองนะครับว่าขอ
เดี๋ยวอ๋อเหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รถยนต์นะครับ
เดี๋ยวกำลังติดต่อให้
ตอนหลัง ไม่เอารถยนต์แล้วก็จะเอาเฮลิคอปเตอร์นะครับ ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าที่ตำรวจกำลังต่อรองอยู่
ขอให้ เราไม่มีสนามบิน นะ เรากำลังดำเนินการให้ขอ
ในส่วนของการช่วยเหลือทางสูงนะขณะนี้นะครับได้ทำการแพ็คนะครับลงเป นะครับ เพื่อจะลงทางสูง เนื่องจากว่าประเมินแล้วนะครับ จุดที่จะนำลงมาได้ปลอดภัยที่สุดนั้นก็คือทางด้านดาดฟ้านะครับ เพื่อลงสู่พื้น นะครับ เพราะว่าขณะนี้ยังมีกลุ่มควันอยู่นะครับในอาคาร นะครับ เมื่อนำผู้บาดเจ็บลงมาแล้วนะครับ ทางส่วนของ 1669 กระบวนการต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ประสานมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ เพื่อนำไปสู่จุดคัดกรองต่อไปนะครับ ร่วมกันทำงานในวันนี้นะครับ
เวลาผ่านมา2 ชั่วโมงแล้วนะคะคนร้ายก็ได้ตะโกนนะคะขอน้ำดื่มนะคะสำหรับตำรวจชุดเจรจาต่อรองได้ขอให้คนร้ายปล่อยผู้หญิงท้องแก่ก่อนนะคะ เพื่อแลกกับน้ำดื่ม
คนร้ายขอน้ำดื่มนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต่อรองว่าขอให้ปล่อยตัวประกันซึ่งเป็น
ใช่
คนที่ท้องแก่นะครับ ให้ออกมาก่อนเนื่องจากว่าอาจจะกระทบกระเทือนนะครับ กับเด็กที่อยู่ในครรภ์ได้นะครับ
ค่ะซึ่งในขณะเดียวกันนะคะผู้
ส่วนฟังสัญญาณการเข้าโจมตี
บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทเนี่ยได้สั่งการ
ทีมอัลฟา go go go
เตรียมความพร้อมนะคะหากเจรจาคนร้าย ไม่มอบตัวได้สำเร็จนะคะหรือว่าไม่ยอมมอบตัวนะคะจะต้องมีชุดปฏิบัติการพิเศษนะคะที่เข้ามาชิงตัวประกันในครั้งนี้นะคะ
ผู้บัญชาการเหตุการณ์ทั้ง3ท่านนะครับ ก็ได้ประชุมนะครับว่าสถานการณ์นั้น มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใช้เวลานานเกินไปนะครับ มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาได้นะครับ
สองอย่างนะครับคือ
หลังจากนี้ท่านผู้จัดการเหตุการณ์ทั้ง3ท่านก็ประชุมกันนะครับ ว่าจะใช้ ชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับเพื่อชิงตัวประกันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
Speed นะครับคือใช้ความเร็วของทีมลูกทีมนะครับสองคือเซอร์ไพรส์นะครับต้องมีการ
ตัวประกันปลอดภัย คนร้ายเสียชีวิตหนึ่ง ยอมมอบตัวสาม ขอแยกส่งตัวประกันเปลี่ยน
ขณะนี้ ตัวประกันจำนวนหนึ่งนะครับที่ได้ถูกช่วยเหลือออกมานะครับเป็นตัวประกอบนะครับเป็นกระบวนการที่ ในการจับกุมคนร้ายนะครับที่ ก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ทาง แจ้งตำรวจมานะครับว่าคนร้ายเสียชีวิตจำนวนหนึ่งคนนะครับเราข้อมูลนะครับได้พบวัตถุระเบิดและสงครามจำนวนหนึ่งมียาเสพติดด้วยนะครับ ในรถของคนร้ายนะครับ
ขออนุญาตนำเรียนสรุปผลการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 กรณีการก่อวินาศกรรมและอัคคีภัยดังนี้ การฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัดในครั้งนี้กำหนดเป็นการฝึกซ้อมแผนกรณีการก่อวินาศกรรมและอัคคีภัยณวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทโดยสถานการณ์สมมุติว่ามีคนร้ายจำนวน 4 คนฝ่าด่านตรวจของตำรวจบริเวณจุดตรวจสะพานลอยหน้าร้านเฉลียง คนร้ายฝ่าป้อมยามเข้ามาในวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทโดยใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุและจับนักศึกษาเป็นตัวประกันจำนวน 15 คน ในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่ท้องแก่ใกล้คลอด1คนและทำการโทรศัพท์จุดชนวนระเบิดโมบายบอม ซึ่งวางไว้ในห้องสโมสรนักศึกษาของอาคารหอพักหนึ่งทำให้เกิดการระเบิดอาคารได้รับความเสียหายเกิดเพลิงไหม้ขึ้นอย่างรุนแรง ต้องขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจากหน่วยงานส่วนกลางส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในจังหวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ปภเขต 16 ชัยนาทได้แก่จังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีและอ่างทอง การฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนื่องด้วยมีการบูรณาการการฝึกซ้อมแผนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับในส่วนของภาคพลเรือนทหารตำรวจอาสาสมัครต่างๆให้ได้ความร่วมมือในการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยบรมราชชนนีชัยนาทตลอดจนผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายตั้งแต่การเตรียมการฝึกซ้อมแผนและแบ่งภารกิจหน้าที่การสนับสนุนเครื่องมือยานพาหนะและอุปกรณ์ต่างๆโดยการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้จะได้เห็นถึงการทำงานอย่างมืออาชีพจำเป็นต้องใช้การวางแผนและบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆเป็นอย่างดีโดยเป็นการจุดประกายการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานต่างๆให้เห็นถึงความสำคัญในการเตรียมการด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นถึงศักยภาพที่ดีพร้อมของหน่วยงานต่างๆได้อย่างเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทซึ่งได้แสดงศักยภาพให้เป็นที่ประจักษ์ในการช่วยเหลือตัวประกันนะครับให้ ผู้ที่ประสบภัยได้ผ่านการประสบภัยเข้าสู่ภาวะปกติได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ดีในการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้ยังมีข้อที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในบางขั้นตอนซึ่งคณะกรรมการประเมินผลจะได้นำไปปรับปรุงและดำเนินการพัฒนาระบบการบริหารในภาวะวิกฤต และการประสานงานการทำงานในการฝึกซ้อมแผนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชัยนาทได้กรุณามอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานที่เข้าร่วมฝึกซ้อมแผนพร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทและกล่าวปิดในการฝึกซ้อมแผนต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
เป้าหมายนะครับในการ ซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เน้นนะครับให้มีการเตรียมความพร้อม ให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชน องค์กรมูลนิธิ ให้มีความรู้นะครับมีทักษะมีประสบการณ์และมีความชำนาญในการใช้เครื่องมือ ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับได้นำความรู้ทักษะประสบการณ์ที่ได้จากการร่วมกันฝึกซ้อมในครั้งนี้ นำไปปฏิบัติเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานนะครับที่ท่าน อยู่นะครับให้ไปใช้เป็นประโยชน์ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยงานต่างๆในครั้งนี้ จะก่อให้เกิดประโยชน์กับบุคลากร และนักศึกษาของวิทยาลัยบรมราชชนนีชัยนาท รวมทั้งหน่วยงานที่เข้าร่วมในการฝึกซ้อม ก็เป็นการเสริมสร้างความเตรียมพร้อมตามมาตรการด้านการป้องกัน และการบรรเทาสาธารณภัยให้มีความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนและถูกต้องนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในการเตรียมความพร้อม เมื่อเกิดอุบัติภัยต่างๆนะครับ สำหรับในโอกาสนี้นะครับผมขอขอบคุณกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หน่วยงานภาคราชการพลเรือนทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน มูลนิธิประชาชนและบุคลากรของนักศึกษาของวิทยาลัยบรมราชพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดชัยนาทขอปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกลุ่มจังหวัด ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2557 และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขตลอดไปขอขอบคุณครับ